อะ กินต่อ นี่หอมขาว ใส่อีหยังก็ใส่เข้าไปเลยพี่น้อง ลูกเขาบ่กินผักแม่นบ่รู้ว่าลูกเด็กไม่กินผักเนี่ย น้องหนูนาข่อยบ่สน อ่าเอาผักให้เลยเอาให้เล่นตั้งแต่ขวบกว่าๆลูกข่อยนางก็เลยกลายเป็นคนที่เออกินผักแล้ว ไม่ใช่ลิ้นลิ้นเขาสัมผัสได้แล้วไงเด็กน้อยสิสัมผัสลิ้น ของแข็งๆบ่ได้เด้ เพราะใหญ่ขึ้นมาเขาก็บ่กินเพราะว่าเขารู้สึกว่าผักมันแข็งแต่อันนี้นางสิสัมผัสได้
Ma.
ไม่เป็นไรเอาตัวมอดด้วย น้องเวลากิน กินหมูก่อนกินหมูก่อนเยอะๆลูก เพราะหนูเป็นเด็กหนูก็ต้องกินหมูด้วยหนูจะได้เติบโตแข็งแรงหนูโตด้วย
Mama,
ฮะ
di
อืม โอเคค่ะ กินน้ำนี้ด้วยอร่อยป้าลองชิมดูสิคะ มามามาชิมให้ ลองเฮ็ดให้ลูกเขากินด้วยพี่น้องแซ่บด้วยนี่สิบอกมันมันตุ้ยนี่อะ อะกินเองทั้งนั้น
Mama,
โย
vad
ไหน
vad
เพดาน
Jag var det.
ทีวี
Jag var det. Uppe det så här.
หมวกหมวกหมวกการบิน
Nej, min mamma.
โอเคอ่ะ อ่ะรู้แล้วนั่งดีๆอ่ะกิน อ่ะอ่ะมาหนูชอบอันไหนคะหนูชอบอันนี้เหรอหนูชอบน้ำพริกอีสานนี่เหรอ คุณกินหาเก็บกินก็กินหมองที่มันมีมัน
Förlåt.
ฝนจะตกหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ
Då kommer igen då.
ฮะ
Kommer igen och även kommer igen.
อืมเดียดคำมาเลงนะฝนจะมาแล้ว เดียดคำมาเลงนะน้องนาบอกฝนสิมาแล้วฝนสิตกแล้วจ้านางว่า ใช่ไหมคะ ฝนจะตก
Maria.
ผมผมม้า มัดผม นี่มันอะไรบัดเดีย หมาสิแบบนั้นฟู่ฟู่ หมา หมานูนาป่ะเนี่ย อืม อืม สาวดั้งแมบผมรักคุณไม่เป็นไรหรอกมีดั้งเดี๋ยวโตขึ้นมามาร์กไปเสริมให้ เนาะเดี๋ยวนี้
ครีม
เออโอ๊ย โทษค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
โอ้ยแม่หนูกับ เนาะ
มาทาใจครีม
โอเคค่ะอย่าไปจับอย่าไปจับไม่เป็นไรลูก เอาไปตรงนั้นแหละ
Jag ser
อ่ะนั่ง กินดีๆ กินตะมอดดิกินตะมอดให้พี่ๆเพื่อนๆกินกับหนูด้วยหนูกินตะมอดอ่ะอ่ะพี่ๆเพื่อนๆกินกับน้องหนูนาตะมอดด้วยค่ะ อ่ะพี่ๆเพื่อนๆเพื่อนๆเขาจะได้กินตะมอดกับหนูด้วยไงคะ กินเร็ว เร็ว อ่ะ ฮัลโหล ไผ่น้อใจดำมาทำให้เจ้า อ่ะโอเคนั่นแหละอ่ะก็กินสิรำคาญหมามาร้องเพลงก็กินทั้งนั้นกินตะมอด
Nine, nine, nine.